วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Mountain Float จ้า
ลมมันตีมาทางนี้
ถ่ายอยู่คนเดียวอ่ะ คือเขาดูแลสถานที่ดี มันเลยแบบ เออ น่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เหมือนเราก็น่ารักเหมือนเดิม ชีเลย ชีเลย ชีเลย
มา room tour
Okay, let's come here. Our room is here, and it's gonna be me, you, and our parents are going to stay here. Pretty, right? Come, come, I want to show you the toilet. Come inside. Here is the toilet, so you can pee here, looking at the view. <laughs> I quite like it. ซื้อข้างทาง
ว้ายทำไมอ่ะทำไมไม่เอาสีขาวมาแม่ไม่กินใบเขียวเนี่ย
ก็ไม่ต้องกิน
ไม่ก็ไม่ต้องกินเพราะมันไม่มี
ก็อยากกินอยู่
พายเป็นเหรอ
ไม่เป็น เจแกมา
แกจะพายข้างไหน โอเค ฉันพายข้างซ้าย เออ มันก็ค่อยๆไปข้างหน้าอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ล่าสุดคือบ้านอยู่นู่นนะคะ บ้านอยู่นู่นเนาะ เออ แกต้องพายข้างนั้นฉันว่า ใช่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 เออ มันเริ่มหมุนแล้ว เหรอ อ่ะโอเค ตอนนี้เราช่วยพายให้หันหน้าเข้าบ้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ฉันอุตส่าห์พายให้มันตรงไปทางนู้นแล้วนะ เจ้าหญิงแห่งวงการคอนเทนต์
มันขาวไหม
อุ้ยแกสีดีมากอ่ะ เดี๋ยวผมฉันก็ต้องสีนี้แหละ
ไปกัน ชี้ไปตรงนู้น
ชี้ชมมาอย่าง
กำกับทำไมก่อน น่ารักดี
เนื่องด้วยแสงมันจ้า
พี่คะ เดี๋ยวจานอันนี้เก็บไปได้เลยนะคะพี่
แก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาเอา paddle board
พาโดโบ
นะคะ ต้องได้ลองเล่นทุกสิ่ง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช่
มันคืออันเดียวกันไหม paddle board กับ SUP board
ไม่เหมือนมั้ง ไม่รู้
มีคนเอาคายักไหมคะ
คายักอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
<laughs> ได้ปะ
ได้อยู่
Actually, I'm the one who wanted to do it, but she wanted to do instead.
เรามารู้ทีหลังนะคะว่าชื่อเต็มๆของมันเนี่ยจริงๆ คือมาจากคำว่า stand up paddle board หรือเขาก็เรียกกันว่า SUP board เนี่ยแหละคือเหมือนย่อมา
ฉันว่าวนอยู่กับที่แน่ ลองพายไปแถวนู้นหน่อยไหม ให้มันดูมีอะไรหน่อยเนาะ
โอเค
Surfboard เป็น surfboard
แกฉันอยากได้มุมนี้กลับมาเร็วด่วนก่อนที่จะไม่สวย
น้องไม่เล่นเหรอ มาเร็ว นิดเดียว นิดเดียว ก็ไม่กลัวก็มา
ทำไมแกทำแล้วมันง่ายวะ
แม่เอามั่งมา
ทำอะไร
ดักกับคนเขียวเขียวออก
ไปทางนู้นอ่ะ
เวียนหัวแล้วอ่ะ
ไม่เวียนไม่เวียน
ไป
เออ
เฮ้ยเวียนหัวจริง
แม่อย่าโฟกัสมันสิ
ต้องไม่ต้อง
ตายก็ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยกลับเร็ว
แม่ช่วยหัวหน่อย
พ่อให้ช่วย
โอเค
คิดว่าได้แล้วใช่ไหม
กลัวก็กลัวอยากถ่ายก็อยากถ่าย
หน่อยไหม
ต้องอันนี้ไว้
อร่อยทุกอย่าง
อร่อย
อร่อยแบบอร่อยทุกอย่าง
เลยอะ
เขาก็เข้าใจว่าเราจะโอเคบาร์บีคิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เลยตั้งเตาไว้ตรงนั้น ปุ๊บเราจะกินหมูกระทะจ้ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้แม่เป่าเทียน ก็คือเราจะยกกระทะเนี้ยออก <laughs> แล้วให้แม่เป่าจนกว่าไฟจะดับ
ลาลา
โอ้ ระวังระวัง
แม่เหมือนน้องเมื่อวานเลย
ไม่จะออกไปยังไง ต้องอะไรยังไง
จับลูก แล้วแม่จะพาย
ไม่ก็พายให้แม่พายเอง
เหมือนลูกนกไง ต้องเรียนรู้จากการตกจากต้นไม้ ต้องเรียนรู้การตกน้ำเฮ้ย เออใช่พายได้ไหม
ดันออกไปอ่ะ
แล้วฉันจะกลับยังไง
แล้วปุ๊บออกไปตรงนู้นเลย
กลับไม่ได้นะ
ไปไปไปเจอกันที่เกาะนู้นเดี๋ยวไปรับ พายออกไปตรงนู้นที่มันเป็นวิวกว้างๆนู้น
เดี๋ยวก่อนกลัว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่แม่ระวัง มันจะชน ระวังมันจะชน
เฮ้ยเฮ้ยมาจับก่อนเร็ว
แกขายาวมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแม่นี่แม่นี่แม่นี่ เฮ้ย เฮ้ยทำไงดีวะ มันก็ดูไม่ไกลนะ หวาดเสียวอ่ะเฮ้ยจับก่อนจับก่อน
ก็ไป อุ๊ยแม่ เดี๋ยวแก แม่อยู่เฉยๆแม่อยู่
ไม่เอาแล้วกลัว
เราก็กลับกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย